สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับทริปนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงเขาใหญ่นะฮะมาที่ปาริโอเขาใหญ่มาชมรถสวยๆคันหนึ่งนะครับจากค่ายกาฬสินธุ์นั่นเองก็คือรถของพี่โตตอนนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นคันที่สิบแล้วนะครับที่ทำออกมาแล้วค่อนข้างที่จะพัฒนาไปเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเรื่องความสวยงามเนี่ยผมให้อันดับบวกบวกบวกเลยนะครับว่าความสวยงามนี่บอกเลยฮะหาตัวจับยากจริงๆนะครับวันนี้เรามาพบกับพี่โตดีกว่านะฮะเชิญเลยครับพี่โตสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้เราจะมาที่มาแคมป์กันที่เขาใหญ่เนาะ
ครับผมครับ
นะครับแล้วก็นัดเอารถสวยๆคันนี้มาให้ดูด้วย
ครับผม
นะครับคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วฮะพี่โต
อ่าถ้าเป็น Commuter ก็คันที่สิบครับ
คันที่สิบแล้วนะ
ครับผมเวอร์ชันที่สิบครับ
อือหืออืมนะฮะตัวนี้มันเปลี่ยนจากตัวแรกๆไปยังไงมั่งครับพี่
เน้นตัวนี้จะเป็นเน้นสี two-tone ครับผม
อืมอ่าฮะอ่า
ครับก่อนหน้านี้จะเป็นสีสีธรรมชาติแล้วก็มาจะเป็นสีเงาสีด้าน
ครับ
แต่คันนี้ลูกค้าคอมเมนต์มาเลยก็คือเน้นเป็น
ครับ อือหือ
two-tone ครับผม
two-tone เลยใช่ไหม
ครับผมครับ
ก็คือสองสีเนาะ
ครับผมใช่
สีลายไม้กับสีขาว
ครับครับผมใช่ครับ
สวยงามมากๆคุณผู้ชมครับผมขอบอกเลยว่านี่เป็นงานบิ้วอินที่ค่อนข้างที่จะละเอียดเป็นงานที่ละเอียดแล้วก็ความสวยงามเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆนะครับแล้วก็สีขาวเวลาเอามาตัดกับลายไม้เนี่ยมันลงตัวมากๆเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยลูกค้าเขาอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ
สระบุรีเนาะ
ครับผม
ก็ไม่ไกลจากตรงนี้ไปหน่อยเดียวเอง
อ่าไม่ไกลจากที่นี่ครับแต่ว่าไกลจากที่ทำครับของผมอยู่ที่กาฬสินธุ์ก็ไกลไกลหน่อย
อือฮึ <laughs> อ๋ออืม
ครับแต่ว่าลูกค้ามีความตั้งใจ
ครับผม
ครับ ลูกค้าส่วนมากก็มาจากไกลๆทั้งนั้นครับภาคเหนือนี่เยอะเลยครับห้าหกคันมาจากลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงราย
อือฮึ อ๋อ อือฮึอืม
ครับนครนายกจันทบุรี
ครับ
คันนี้ก็ล่าสุดที่สระบุรี
อ๋อเห็นบอกตอนนี้
ครับ
lead time ในการทำของพี่เนี่ยเริ่มลดลงแล้วคือคือทำหลายคันละพูดง่ายๆว่า
ครับครับผม
ทำเร็วขึ้น
ครับผมครับใช่
กี่วันครับพี่ถึงจะเสร็จปัจจุบันเนี่ย
อ่าเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นงานไม้ก็อยู่ที่สิบห้าวัน
สิบห้าวันเลย
ครับแล้วก็งานงานสี
อืม ครับ
งานสีนี่ตีไปเฉลี่ยห้าถึงเจ็ดวันครับงานไฟก็ประมาณเจ็ดวัน
อืม ครับพี่โตครับผมสอบถามนิดนึง
ครับ
การทำตรงนี้ลูกค้าจะต้องเอาเฟอร์นิเจอร์มาให้หรือว่า บอกอย่างเดียวก็ได้ครับว่าอยากได้อะไรบ้าง
อ่า แล้วแต่ลูกค้าเลยครับบางคนก็อ่านำเฟอร์นิเจอร์มา
อืม ครับ
บางคนก็เหมาทั้งหมดก็มี
อื
ครับ
ม
เราก็จะมีรายละเอียดแจ้งว่าค่าใช้จ่ายตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่และลูกค้าจะหามาเองก็ได้เราก็ตัดออก
ครับ อืม
ครับผม
คันนี้เห็นบอกว่าคันนี้มีอะไรที่มันแปลกใหม่ไปมาก พาผมดูหน่อยได้ไหม
ครับผมครับยินดี
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าคันนี้มันมีอะไรแปลกใหม่แล้วก็มีอะไรเสริมความลงตัวของมันเนี่ยบอกจึงตรงเลยนะว่าสวยงามมากๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเชิญครับ
ครับผมเชิญครับครับผมเรามาเริ่มจากด้านหลังกันก่อนนะครับ
ครับ โอ้โหด้านหลังนะ
ตัวนี้ลูกค้าก็คอมเมนต์มาครับให้เป็นโต๊ะได้ครับ
ครับ อืม
ข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บของครับ
อืม
แล้วก็ระบบไฟนะครับจะเป็นอ่าออโต้
ครับ ออโต้นะ
ครับ ปรับจากสิบ สิบสองเป็นสองร้อยยี่สิบถ้าเราเสียบเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ดึงเบรกเกอร์ขึ้น
อืม ครับ อืม
ตัวนี้จะเป็นออโต้ปรับเองได้ครับใช้งานง่ายครับตัวนี้
อ๋อ อืมอืม
ครับตัวนี้ก็เป็นที่เก็บบุหรี่แล้วก็ไฟสองร้อยยี่สิบ
ครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงไหนครับพี่
อ่าแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังคนขับครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็สาย power plug ก็มีให้ลูกค้า
ครับ
ยี่สิบ เมตรครับ
อ๋อแถมให้ยี่สิบเมตร
ครับผม
นะฮะ
จะพับก็ นี่มาเลื่อนพับง่ายครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นช่องหน้าต่าง
ครับ
แล้วก็มี มุ้งลวดครับ
มุ้งลวดนะ
ปิดได้ครับ
ครับ
เวลาจะใช้แอร์เราก็เปิดประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วก็เปิดแอร์ได้ครับ
อือฮึ อือฮึ อันนี้อ๋อมันเป็นกระจกใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราเปิดเปิดนอนเลยได้ใช่ไหม
ครับผมเป็นกระจก ได้ได้ครับแล้วเราก็ล็อก
ใช่ไหม อ่าฮะอ๋อล็อกกระจกก็ได้แล้วก็เปิดนอนได้เลย
ภายใน ครับ ครับเปิดนอนได้ครับ
อืม
ด้านข้างก็จะเป็น power plug ครับ
ครับ อ่า
เวลาจะใช้เราก็เปิดตัวนี้
ตัวนี้ตัวเอา power plug อยู่ด้านนี้
เอาสายเมื่อกี้เสียบครับตัวตำแหน่งนี้ผมว่าเหมาะสมเพราะว่าเผื่อเราใช้งาน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเรา จะขับรถออกไป
ครับ
เราจะมองเห็นคือไม่ลืมที่จะถอด
อื
ครับ
มอืมอืม
ตรงนี้ก็ตัวนี้สำคัญครับ
เตือนเตือนตรงเตือนตัวเองด้วยครับ
ถ้าเตือนเตือนตัวเองบางทีเราเอาไว้ด้านหลัง
ครับ
แล้วเราไม่เห็นสายไปก็ค่อนข้างจะอันตรายตัวนี้ตัวนี้สำคัญครับ
โอ้โห ครับอืมมันไม่มีเซ็นเซอร์บอกด้วยไม่มีอะไรบอกกันเลยเนาะ
ครับใช่ใช่ครับ
ครับเออแต่ตัวนี้ดีมากเลยฮะที่ที่วางมุมนี้
อ่าคราวนี้เรามาดู
ครับ
ภายในกันครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะฮะ
ครับภายในก็ตำแหน่งนี้
ครับ
วางแก้วน้ำ
ครับ
ขวดน้ำได้สี่ขวดครับอันนี้ก็วางของเล็กน้อย
อืม
ตู้เย็นลูกค้าหามาเองครับ
ครับ
ช่องฟิตค่อนข้างใหญ่ครับ
อืม
ใหญ่แล้วก็ตัวนี้ก็ รวมเป็นทั้งหมด สามจุดสี่ คิวครับ ตัวนี้ใช้งานได้ได้จริงจัง
สามจุดสี่คิวเลยใช่ไหมพี่อืม
ครับผมใช่ปกติมันจะ สามจุดหนึ่ง
เขาเคาน์เตอร์ตัวนี้สูงกี่กี่เมตรครับพี่
อ่า แปดสิบเซน
แปดสิบเซนใช่ไหมอืม
ครับ ประมาณแปด แปดสิบสี่
อ
ตู้เย็นืก็แปด
ม
แปดสิบสี่
อ่าคือคือเราทำตามตู้เย็นใช่ไหมพี่
ครับผมเอาขนาดของตู้เย็นครับผม
ทำเคาน์เตอร์ตามตู้เย็นอืมอืม
ลิ้นชักปกติจะได้สามชั้น
ครับ
แต่ตู้เย็นสูงเราก็ได้สี่ครับ
นี่สี่เลย ได้สี่เลยนะ
ได้สูงขึ้นไป
อืม
ด้านบนก็วางของได้
ครับอืม
ครับผม ตำแหน่งนี้ก็ เหมือนเดิมครับ
ครับ
ชักโครกเคลื่อนที่
อ๋อชักโครกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถังโถสุขภัณฑ์นะ
แบต ครับผมใช่ครับ
ครับ
ข้างๆกันก็เป็นที่วางแบตเตอรี่สี่ร้อย
อือฮึ
แอมป์ครับ
อ๋อตรงมุมนั้นมุมนั้น
ครับถ้า
รถคันนี้คันนี้ใช้เลือกใช้สี่ร้อยเลย
ครับผมสูงขึ้นมาปกติจะมี
อือฮึ
สองร้อยแปดสิบ
ครับสองร้อยแปดสิบสามร้อยสิบ
สามร้อย สามร้อยสิบแต่นี้
อือฮึ
สี่ร้อยครับก็ถ้าเปิดแอร์เฉพาะแอร์อย่างเดียวนะครับคันนี้จะได้ประมาณ
สี่ร้อยเลยโอ้โห ครับ
สี่สิบ ชั่วโมง
โอ้โห
ครับ
เหลือเฟือ
ครับ
นะฮะ
ตัวนี้ก็เป็น
ตัวนั้นอะไรครับพี่
ตู้เสื้อผ้า ครับ
อ๋อ
ลูกค้าจะเป็นแบบวาง
อ่าฮะอ่าฮะแล้วแล้วแล้วไอ้ข้างล่างนี่มันลึกลงไปเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
ครับปกติจะเป็นแขวน ลึกลงไปครับก็ลึกลึกประมาณเท่านี้ประมาณ
อืม
คืบครึ่ง
อืม
ครับ ตัวนี้ก็ลิ้นชัก
ใส่ ลิ้นชักก็เป็น
ก็ปุ่มล็อกตัวนี้ครับ
ใส่อะไรก็ได้เนาะอยากจะใส่อะไรก็ใส่นะฮะ
ครับใช่ครับล็อก
เราเลือกใช้ไม้อะไรครับพี่ที่ทำตรงเนี้ย
กันหลัง อ่าตัวนี้เป็นไม้ อ่าทำเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะเป็นไม้กันชื้นครับ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
พื้นมันจะออกสีเขียวๆ
ครับ
ครับลองลองศึกษาดูผมแนะนำตัวนี้เลย
อ่าฮะ อ๋
ครับเอามาเอามาแทนไม้เดิม
อ ครับ
ไม้ไม้ก่อนเป็น เอ็ม ดี เอฟ
ครับ
ตัวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องความชื้น
อ๋อครับ
ตัวนี้จะแก้ปัญหาตรงนี้
อือฮึอือฮึ
ครับ
ตัวนี้แต่น้ำหนักมันก็ไม่ได้หนักมากใช่ไหมพี่ไม้ตัวเนี้ย
ตัวนี้แผง อ่าน้ำหนักน้ำหนักไม่หนักครับถ้าเทียบกับไม้อัดนี่เบากว่าไม้อัด
อ๋อเบากว่าไม้อัดด้วย
ครับในในขณะที่เท่ากันความหนาเท่ากัน
อือฮึ อือฮึ
ไม้ตัวนี้จะเบากว่าแต่ยังหนักกว่าไม้สน
อ๋อ อือฮึอืมอืมอืม
ครับ ถ้าไม่ได้ทำสีก็แนะนำไม้สน
ครับ
ครับน้ำหนักจะเบาแต่อ่อนตัว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ไม้ยางพารา
อือฮึ
น้ำหนักจะเยอะ
ครับ
แต่ มีความแข็งแรงครับได้อย่างได้อย่าง
ครับ แล้ว แล้วมันทาสีติดง่ายไหมพี่ไม้แบบเนี้ย
ตัวนี้เน้นทาสีเลยครับ
ใช่ไหม
ครับแต่ว่าเหมือนคันนี้ลูกค้าต้องการงานสีที่ ค่อนข้างละเอียด
อือฮึ
ก็พ่นให้ลูกค้า
อืมเออใช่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 เพราะปกติเนี่ยเขาทากันใช่ไหม
ครับ ส่วนมากจะทาครับแต่
ของเราเล่นพ่นเอาเลย
ครับคันนี้ใช้เวลา
มันจะเปลืองกว่าไหมพี่
เปลืองเปลืองกว่าระยะเวลานานกว่า
อ๋อ
ครับแต่ก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการ
เออเล่าเรื่องการทาสีให้ผมฟังสักนิดหนึ่งอะพี่มันช้ายังไงฮะ
ครับ อ่าคืออันดับแรก
ครับ
เราจะต้องขัดก่อน
ขัด
ขัด
ขัดทำไมครับพี่
ขัดเพื่อลบลบลบเสี้ยนครับ
ให้เสี้ยนอ๋อลบเสี้ยนโอเค
ขัดแล้วก็ ทาสีรองพื้นเพื่อที่จะป้องกัน
อืม
ความชื้นแล้วก็ให้มัน
ติด
ให้ให้มันติด
ให้มันติดดี
เราจะใช้สีน้อยลง
อ่าฮะอ่าอ่า
ครับ หลังจากทาตัวนี้ปุ๊บ
ครับ
ต้อง ขัดอีก
ครับ
แล้วก็โป๊ะ
ครับ
ครับโป๊ะโป๊ะปิดรูต่างๆนี่แทบตอน
อืม
ตอนนี้จะไม่เห็นรูเพราะว่าโป๊ะเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเออเออเออใช่ใช่ใช่
โป๊ะแล้วก็ขัด
อ่าฮะ
ขัดแล้วก็ทำสีจริงอีกประมาณสองสาม
อืม
รอบครับ
อ๋อ
ระยะเวลานี้น่าจะประมาณสักห้าถึงเจ็ดวันกว่าจะเสร็จงานงานสีนะครับ
ครับ เห็นบอกว่าต้องติดสติกเกอร์อะไรนะติดกันกระฟุ้งกระจายอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่าต้องต้องจำเป็นครับเพราะว่าตัวนี้เรา
เหมือนกับการพ่นสีรถใช่ไหม
เหมือนเหมือนกันเลยครับ
โอ้โห
งานละเอียดเหมือนกันเลยครับก็คือเราทาตรงนี้ก่อน
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ต้องเก็บนะครับปิด
ครับ
ปิดปิดปิดหมดเลยครับ
อ่าฮะ
มันมาเสียเวลาตรงปิดก็ประมาณวันวันหนึ่งแล้ว
โอ้โห
ครับปิดโปนี่ใช้เวลานานพอสมควร
อือฮึ ใช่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 
ครับ งานงานสีตัวนี้ช่างเป็นช่างสีเฟอร์นิเจอร์
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะ ครับที่เอาเอามาทำครับ
อืมแล้วทำไมพัดลมดูดอากาศถึงไปอยู่มุมนู้นนะครับปกติของพี่จะอยู่มุมนี้
อ่าอยู่ที่ตำแหน่งลูกค้าเลือกครับ
อ๋อ
แล้วก็อยู่ที่กระจกตัวนี้จะเป็นบานด้านนอกจะเป็นบานทึบ
อ๋อ
ไม่สามารถติดพัดลมดูดอากาศได้
อ๋อครับ
เลยได้ย้ายตำแหน่งไปตรงนั้น
อือฮึ อือฮึ
ครับ
แล้วมันจะไม่เสียงมันจะไม่รบกวนหัวด้านนอนด้านนอนทางนู้น
อ่า
จะรบกวนไหมฮะพี่
ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างเบาครับ
เบาใช่ไหม
เบาถึงเบามาก
อืม
ครับ เดี๋ยวลองทดสอบดู
อือฮึ
ถ้าเทียบเสียงนะครับตอนตอนนี้เปิดแล้วครับ
อือฮึ
เวลาเราจะใช้เราก็ สไลด์ตัวนี้ออกมา
ครับ
นี่ครับ เบาอ่ะอ่ะไม่อยู่นี่
อืม เออ ใช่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 
เบาเลยครับ ครับ
ไม่ดังไม่ดัง
พัดลมด้านบนจะเสียงดังกว่า
จะดังกว่าใช่ตัวนี้ดังแน่นอน
ครับ ครับตัวนี้ดังครับ
ครับ
แต่ก็เย็นครับ
อืม ครับเย็นเย็น นะฮะ โอ
ลูกค้าเน้น้ไปนอนสองคนครับแต่ว่าก็เอาพื้นที่เต็ม
อืม อืมอืมอืมอ่ะพี่มาดูด้านหน้ากันต่อดีกว่า
ครับ ครับด้านหน้าตรงนี้จะแผนเป็นแผงควบคุมไฟครับ
ครับ
อันนี้ก็ไฟส่องสว่างตรงนี้
อืม
แล้วก็จะมีไฟ ด้านหน้าครับเผื่อต้องการหาของ
ครับ
ตัวนี้ไฟด้านหลังเปิดฝากระโปรงท้ายแล้วก็เปิด
อ๋อ
ตรงนี้จะเป็นไฟ
ไฟลาวเนาะ
ไฟลาวครับผม
เออไฟเป็นไฟสีด้วยนะใช่ไหม
ครับผมใช่เปลี่ยนสีได้
พอเปิดปุ๊บแล้วก็ปรับได้เลย
ครับปรับสีได้หลายสีครับ
อืม
ตัวนี้ เป็นพัดลม
ครับ
ครับ
อืม
ก็คือครบ
ครับ
ทั้งหมดห้าช่องอันนี้ก็เป็นแอร์แอร์ตัวนี้ก็เวลาขับรถก็ยังใช้ได้ปกติครับ
ครับ เออแอร์รถยนต์
ตัวนี้เวลาเราจอดนอน
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้ได้
อืมอืม
ครับ
ครับ พี่โตผมถามนิดนึงตัวนี้ผมยังไม่เห็นระบบน้ำมันเลยอะ
เอ่อคันนี้ไม่มีครับ
ไม่มีระบบน้ำ
ลูกค้าไม่ไม่เน้นครับ
ไม่ต้องการ
ไม่เน้นน้ำไม่เน้นทีวี
อืมอืมอืม
ครับก็คือน้ำไม่มีก็เพิ่มพื้นที่เป็น
อ๋ อ
ตัวนี้ไปครับข้าง
สาเหตุสาเหตุที่เขาไม่ไม่เอาระบบน้ำเขาให้เหตุผลว่าไงฮะลูกค้า
อ่าเขาไปกางเต็นท์ประจำเขาก็มีอุปกรณ์ที่จะใช้งานข้างนอกทำอาหารทำข้างนอกครับ
อืม อืม อืมอืม
ใช้น้ำใช้ข้างนอกก็คือตัวนี้ใช้ขอให้นอน
อืม เป็นห้องนอนอย่างเดียว
นอนนอนอย่างสบายสบายให้เหมือนอยู่บ้าน
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึโอ้ใช่ใช่ใช่พี่เตียงมันโคตรใหญ่เลยนะฮะพี่ใหญ่มาก
เน้นอย่างนั้นเลย ครับ อ่าเตียงใหญ่ครับถ้าเทียบก็ห้าฟุตครับ
แล้วเห็นบอกว่าเป็น
เป็น เป็นยางพารา
ยางพารา โอ้โห
ยางพารามันจะมียางพาราอัดกับยางพาราฉีด
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นแบบฉีดอย่างดีเลยครับ
โอ้โห
ลูก
แพงมากสิพี่
อ่าตัวนี้ราคาก็ อ่าสี่สี่นิ้วความหนาสี่นิ้วครับก็รวมรวมชุดนี้หมื่นสอง
สี่นิ้วอ่าฮะ หมื่นสอง
ครับรวม
คุณพระนี่มันที่นอน
รวมหนังด้วยรวมเบาะด้วยครับ
อือฮึ โอ้ยสี่พัน
ปกติถ้าเป็นถ้าเป็นที่นอนธรรมดาฟองน้ำอัดอัดฟองน้ำใช่ไหมครับ
หมื่นกว่า ใช่ สามสี่พันนั่นแหละ
ครับก็ประมาณรวมๆแล้วก็ประมาณหกพันถึงแปดพันถ้าสี่นิ้วนะครับมันอยู่ที่ขนาดด้วย
เออเออเออ อ่าฮะ ครับ
ครับ
อือฮึ โอเค
นี่พัดลมเปิดอยู่ยังลืมไปเลยว่าเปิด
ครับ อ่าโอ้โหเงียบกริบ
โอเค ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาดูที่นอนกันดีกว่าพี่ไหนๆก็ดูที่นอนกันแล้วเมื่อกี้นี้
ครับ
นะฮะตรงเนี้ยที่ที่ที่ทำออกมาตรงเนี้ยเรามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการนอนถ้าเกิดเราอยากจะนั่งอ่ะพี่
อ่านั่งได้ตัวนี้เอาออกจะนั่งได้แล้วก็ทำเป็นมีโต๊ะ
อ๋อ
ครับผมปรับเป็นโต๊ะได้เดี๋ยวผมปรับให้ดู
ยังไงพี่พี่ขอขอดูหน่อยที่เผื่อเผื่อเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่อยากจะได้แบบนี้คือแบบการอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดเขาอยากได้แบบไหนอะไรแบบไหนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ
ครับ
request เรามาได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เลยครับอย่างนั้นเลยทำตามแบบลูกค้าเลยครับตัวนี้พื้นเตียง
อือฮึ ครับ
เราก็ตัวนี้มา ตัวนี้จะเป็นขา ตั้งโต๊ะครับ
อ่าฮะ อ๋อมีขาขาตั้งขาตั้ง
ครับ
อ๋อแบบหมุนแบบหมุน
ครับ
ไม่ยากเลยนะปึ๊บเดียวอยู่ ครับโต๊ะปึ๊บ
แค่นี้เลยครับ
อ่า แค่นี้หมุนได้ด้วยใช่ไหมพี่
หมุนได้ครับ
อ๋อ โอ้ยเยี่ยมมา นั่งทานอะไรได้เลยนะ
นี่เลย อ่าห้าคนครับ
ห้าคนได้เลย
ได้เลยครับที่ห้าคนหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อเพื่อได้ถึงหก
เออหนึ่งสอง เออ โอ้โห
ครับ
โอ้นั่งเล่นไพ่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้สบายเลยครับ
สบายเลยพี่
ถ้านั่งยาวๆหน่อยก็ตัวนี้มาได้ครับ
อ่าฮะ อ๋อ เออมันหมุนได้นะมันดีตรงเนี้ย
ครับ
นั่งทานอะไรได้เลยนะเวลา เวลาเวลาฝนตกเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่
อืมอืม
อ่ะคราวนี้หลังจากนั่งปุ๊บ
ครับ ครับ
ตัวนี้ตัวนี้จะไว้หลังเบาะคนนั่งครับปกติแล้วถ้าตอนช่วงเวลาเก็บ
อ๋อโอเค เวลาเก็บอยู่ด้านหลังครับ อืม
ตำแหน่งเก็บผมก็ ทำไว้ตรงนี้
อ๋อ ตำแหน่งเก็บไม้ครับ อืม อืม <coughs> โอ้เป็น soft ด้วยพี่
ครับตัวนี้จะเป็น soft หมดครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมโอ้ดีมากดีมาก
ครับผม ก็เน้น soft ให้ลูกค้าครับ
อือฮึ โอเคไม่มีตึ้งไม่มีตั้งให้ดังนะครับ
ครับ
พี่โตฮะแล้วไอ้ตัวขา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 ตั้งตรงเนี้ยพี่ขาตั้งโต๊ะเนี่ย
ครับผม
หาซื้อได้ที่ไหนครับพี่ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนอยากได้
อ่า Lazada Shopee เลยครับ
เออพิมพ์ว่าอะไรครับพี่
อ่าค่อนข้างที่จะหายากครับ
ใช่ไหม
ราคานี่อยู่ที่ ตัวนี้ประมาณพันห้าถึงสามพันผมจำราคาไม่ได้แน่แน่นอนครับ
อือฮึ ครับ ครับ
เป็นขาตั้งโต๊ะ
อ๋อ
อาร์ วี ครับน่าน่าจะขึ้นมาครับ
อ่าครับ
ลอง search ดู
พิมพ์อืมอืมอืม
ครับ ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวทักมา
ครับ
เดี๋ยวผมจะส่ง
อือฮึ
ลิงก์ไปให้ครับ
ถ้าใครอยากได้เนาะ
ครับผม
แล้วมุ้งทางด้านหลังอย่างเงี้ยพี่มุ้งกับไอ้รายละเอียดด้านหลังอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดมีคนที่เขาอยากจะได้อะพี่
มุ้งตัวนี้
หาซื้อได้ที่ไหนฮะพี่
อ่า ผมสั่งตัดตามตามขนาดของตัวรถ
อือฮึอืม
ต้องให้ช่างแต่ละพื้นที่เลยครับ เราทำรถเสร็จปุ๊บเราให้ช่างมาวัดพื้นที่หน้างานจริง
อืม
แล้วก็สั่งตัดจะได้ตามขนาดแต่ละคัน
แล้วของพี่ที่อยุธยาที่เป็นมุ้งจีบอะพี่
ครับตัวนั้นสั่งจากอ่า Lazada
อันนั้นก็ลาซาด้าเลยใช่ไหม
ครับ ตัวนั้นก็อีกแบบหนึ่งครับตัวนั้นก็สั่งสั่งมามาติดตั้งเหมือนกัน
เออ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  สวยนะของแกสวยนะตัวนั้นอะ
ครับเพราะว่าคันนั้นเวลานอนไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดฝาท้าย
อ่าฮะ
แกเป็นแอร์หลังคา
อ่าฮะ
ก็ทำมุ้งจีบได้
แกก็เลยเลือกแบบนั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับแต่คันนี้เราต้องมีกระจกกันแอร์ออกครับก็ได้เป็นอลูมิเนียมแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ อ๋ออืม
ครับ แต่การใช้งานตัวนั้นจะได้กว้าง
อืมอืม
ครับแต่ว่าไม่มีกระจก
อืม
ตัวนี้มีกระจกก็แข็งแรงครับ
อืม ห้องเนี่ยพี่ถ้าเกิดตีทุกอย่างใส่ไม้ใส่อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยความกว้างของห้องเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะพี่
อ่าถ้าเทียบเอาเป็นเตียงนี่ก็ประมาณห้าถึงหกฟุตครับ
กี่เมตร อ่าฮะ
ความ ยาวสองเมตรครับ
ครับ อ่าใช่
กว้างหนึ่งเมตรหกสิบแปด
อืมใช่ใช่
มาตรฐานเลยทำทุกคันก็จากผนังถึงผนังหนึ่งเมตรหกสิบแปดครับ
อือฮึ อือฮึ
ตัวนี้ผมพยายามให้ให้ได้อย่างต่ำๆก็เมตรเก้าสิบ
อือฮึ
ครับเอายาวสูงสุดก็สองเมตรครับจะได้นอนเหมือนเตียงจริงๆ
ตัวเนี้ยถ้าเกิดคนที่ความสูงสักร้อยหกสิบเนี่ยนอนขวางได้เลยใช่ไหม
ขวางได้ครับผมร้อยหกสิบห้าก็ลองนอนดูนี่ก็นอนได้
ได้ อ่าฮะ นอนได้
อาจจะงอเข่าหน่อยนึงไม่เยอะก็นอนถือว่านอนนอนได้ปกติ
เออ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  โอ้ย
ถ้าเรา กอดหมอนข้างเข่าเราจะงอโดยอัตโนมัติฉะนั้นร้อยหกสิบห้าไม่เกินนอนได้ครับ
อืม อืมอืม ครับ สี่คนได้สบายเลยพี่
อ่า ผู้ใหญ่สองเด็กสอง
<laughs> เออ
นอนได้
นอนได้เลยนะเนี่ยถ้านอนขวางนี่นอนสี่คนได้สบายเลย
ครับผม นอนได้ครับทดลองมาแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ทดลอง ลองให้ลูก กับภรรยามานอนดูก็ถือว่านอนได้ครับ
ครับ อืมอ่ะโอเคพี่โตพี่โตกล่องข้างล่างเนี่ยพี่กล่องข้างล่างเราเปิดยังไงฮะพี่
ครับผมกล่องล่างก็เอาตัวนี้ออก
อ๋อ
นี่ครับเปิดขึ้นมา
โอ้ยเป็นที่เก็บของเป็นที่เก็บอืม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 
ก็ใส่ของได้เยอะครับทั้งสองฝั่งครับ
ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยเนาะ
ครับเหมือนกันแล้วลูกค้า
เออ ครับ
request มา
ครับ
ให้เปิดจากด้านในทะลุด้านหลังตัวนี้ดีมากๆครับเราไม่จำเป็นต้องเปิด
เอ้า โอ้
ไม่ต้องข้างหลังสอดมือนี้ตรงนี้ได้
ย ที่เก็บความสูงความสูงของเตียงเนี่ยพี่
อ่าสามสิบห้าเซน
เก็บของได้เยอะมากเลย
ถือถือว่าได้เยอะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าครับส่วนมากผมจะเอาของด้านหลังไงลูกค้าตัวนี้
เออ เออ
request มาแล้วก็อ่าทำตามก็เป็นอีกหนึ่งไอเดีย
อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ลูกค้าคนนี้ถือว่าการออกแบบของเขานี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
อ่า
ศึกษามาเยอะมาก
ศึกษามาเยอะครับ
ใช่ครับ
ก็เลยทำตามแบบลูกค้าได้ได้ตรงใจคือลูกค้าผมไปไปรับรถที่สระบุรีคันนี้
อือฮึ ครับ ครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกับลูกค้า
ครับ
ลูกค้าจดรายละเอียดมา
อือฮึ
ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้
อือฮึ
เป๊ะเลยครับความสูง
อืม
ขนาดสี
อือฮึ
ออกรายละเอียดทุกอย่างครับ
ถือว่าลูกค้าคนนี้เก่งมากนะฮะในการออกแบบนะครับเรียกว่า
ครับ ใช่ใช่
เอ่อถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าคนไหนที่ไม่มีความรู้เรื่องการออกแบบเนี่ยมาเอาความรู้จากเราเลยทีเดียวเลยได้ไหม
อย่างนั้นก็ได้ครับ
มาชี้เอาได้เลย
ครับได้แล้วผมผมก็จะให้ดูแบบของผม
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็เป็น อี พี เวอร์ชันที่สิบ
อ่าฮะ
ก็ดูแบบตาม YouTube
ครับ
แล้วก็มาปรับใช้แต่ละคน
อือฮึ
เพราะว่าแต่ละคนชอบการใช้งานไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับก็มาปรับเอาเหมือนยกตัวอย่างบางที
อืม
เก็บชั้นเก็บของด้านบนเขาไม่ต้องการ
อืม อืม
ก็ตัดออก
อืม
ต้องการความ กว้างเท่าไหร่
ครับ
ยาวเท่าไหร่ก็
ครับ
คุยกันหน้างานได้
แล้วเพดานคันนี้พี่มันเป็นมันแนวตรงเนี่ยพี่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อันนี้นี่ยังไงฮะที่มาของมันมันเป็นยังไงฮะครับ
อ่า มันก็คือคือทำทำได้สองแนว
ครับ
ตรง กับขวาง
โค้ง
กับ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 โค้ง
อ่าโค้ง
เรามันมันอยู่ที่โครงไม้ตอนแรกที่เราทำครับ
ครับ อืม
คันคันแรกๆผมจะทำตาม
โค้ง
ตามตามตัวรถคือโค้ง
ครับ
มันออกมาแล้วมัน มันดู มันดูโค้งมันมันดูโยงๆ
ครับอือฮึ
ครับ คันนี้ก็เลยทำตรง
แต่ไม่เสียพื้นที่ใช่ไหมพี่
อ่าเสียพื้นที่ ประมาณสัก ไม่เยอะครับ ไม่เยอะก็เท่ากับไม้ประมาณสักเอ่อสิบมิลครับแค่นั้น
อืม ครับ แล้วถ้าเกิดลูกค้าที่ยังชอบความโค้งอยู่
ได้
ก็ยังได้อยู่
ได้เหมือนกันครับผมครับก็ตีตีไม้โครงอีกแบบหนึ่ง
ได้เหมือนกันเนาะ โอเค อืม
เริ่มต้นถ้าเราทำโครงแบบไหน
ครับ
รูปก็จะได้ตามนั้น
อืม
ครับ
อันนี้เราตีตีแกนก่อนใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เรื่องสีเนี่ยผมผมให้บวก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 ไปเยอะเลยดีกว่าพี่เพราะว่าผมชอบมากๆเลยนะฮะสีขาวตัดลายไม้เนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดใครที่ดูจาก YouTube จากของทางค่ายของฝรั่งเขาเนี่ย
ครับ
จะออกแนวนี้หมดเลยสีนี้หมดเลย
อ่ากำลังนิยมกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมใช่ใช่ครับลูกค้าก็คง
อือฮึ
ดูจากต่างประเทศมาครับแต่ว่าเน้นเน้นใช้งานจริงคือสังเกตดู
ใช่ครับ อืม
ภายใน จะนอนได้สบาย
อืม
พื้นที่ค่อนข้างที่จะโล่งครับเอาอุปกรณ์จำเป็นเอาไว้ในรถ
อืม
ครับ อ่างล้างมือ
อืม
ไปทุกเตาไมโครเวฟ
ครับ
เตาแก๊สพวกนี้ใช้งานข้างตัวรถครับ
ครับ อืม พี่โตครับแล้วตึ๊ดบนหัวพี่อ่ะ
ครับ
ถ้าเกิดลุกลุกขึ้นโดยกระทันหันเนี่ยมีสิทธิ์กระแทกไหม
อ่า ผมว่ามันตอนลุกจะไม่มีปัญหา มันเป็นธรรมชาติของคนคือเวลาลุกอย่างนี้
อ่าฮะ ครับ อ่า
เรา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 จะไม่ได้ลุกอย่างนี้
พุ่งไปข้างหน้า อ่าฮะ
เราจะลุกอย่างนี้
อ่าฮะ
ครับแต่จะมีปัญหาคือมุมมุมตรงนี้เราต้องระวังหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
ขึ้นมาบางทีเราเผลอ
ครับ
ครับหรือถอยหลังหรืออะไรตุมุมนี้จะมีปัญหา
อืม
แต่มุมนี้ผมว่าค่อนค่อนข้างที่จะ
อืม
โอเค มันก็เลยยื่นออกมาเยอะได้
อ๋อ แต่ลูกค้าไม่ได้ quest เอาเอาฟองน้ำอะไรมา
อ่าตัวนี้มีติดติดที่หลังได้ครับผมร้านไดโซยี่สิบบาทมีจะเป็นเป็นยางครับติดได้
ติดทีหลังได้เนาะ อ๋อ อ๋ออืมอืมอืม
ผมก็ใช้ตัวนั้นอยู่
soft ให้เขานิดนึงเนาะ
ครับผมใช่
ผมว่ามันจะ
ครับ
จะดีเลย
ครับเหมือนตัวนี้เราเราทำสองฝั่งฝั่งหนึ่งผมแนะนำ กว้างได้อีกฝั่งหนึ่งให้แคบลง
อ่าฮะ อ๋อ
มันจะดูไม่อึดอัดมาก
อือฮึ
ครับแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องวางของเยอะ
ครับ
เราก็ทำฝั่งเดียวได้ครับ
อือฮึ หลายๆคนที่ชอบสอบถามว่าทำตรงนี้แล้วเนี่ยน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นคันตุคันนี้เนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่
อ่าคันนี้ผมรวมแล้วอยู่ที่สองพันสี่ร้อยห้าสิบกิโล
สองพันสี่เนาะ
ครับจากเดิมนี่ถ้ามีเบาะมันอยู่ที่ประมาณสองพันสามร้อย
ก็ไม่ อืม
ก็เพิ่มเพิ่มประมาณร้อย หนึ่งร้อยถึงสองร้อยกิโลครับหลังจากทำเสร็จครับ
อืม ครับครับแล้วน้ำหนักพอน้ำหนักมันเพิ่มอย่างนี้เนี่ยเรา เขาลูกค้าต้องทำแหนบเพิ่มอะไรไป
อ่า
เปลี่ยนโชค
ผมว่าไม่จำเป็นครับ
ไม่ต้องเนาะ
เพราะว่าเดิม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 ๆนี่มันเป็นรถอ่าบรรทุกคน
บรรทุก อืม
อยู่แล้ว
ครับ
อ่าตีซะสิบคนคนหนึ่งห้าสิบกิโล
สิบคน อือฮึ
ก็ห้าร้อยกิโลละ
อือฮึอืม
หาคนละห้าสิบกิโลก็ห้าร้อยกิโลก็คือเขาบรรทุกห้าร้อยกิโลเขาสามารถไปได้
ครับ อืม
นี่เพิ่มขึ้นสองร้อยกิโลก
ครับ
็ยังถือว่าน้อยกว่า บรรทุกคนครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริง
อืมใช่ใช่ เพราะว่าเอาเบาะออกสิบตัวเนี่ย
น้ำหนักหายหายไปประมาณสาม
หายไปเยอะ
สามร้อยกิโลได้
อ่าใช่ใช่
ครับเฉพาะตัวเบาะสามร้อยกว่าด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่เบาะมันหนักมาก
ครับเพราะผมก็ชั่งน้ำหนักมาแล้วตัวนี้คันนี้ก็ไปชั่งน้ำหนักมานะครับ
อืม อืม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 
ครับ ก็เลยรู้รู้น้ำหนักค่อนข้างที่จะแน่นอน
อืมอืม
ครับ คันหลังๆก็จะเริ่มมีห้องน้ำ
อืม
ครับเคยทำห้องน้ำให้ให้พี่โจ้
อ่าครับครับ
ครับเป็นคันที่คันแรกแล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งก็ทำห้องน้ำไปแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับแต่จริงๆห้องน้ำนี่ถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันจะกินพื้นที่ภายในค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม อืม ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะผู้ผู้สูงอายุที่จำเป็นที่ต้องใช้ห้องน้ำโอเค
อืม ครับ อืมอืม
ถ้าใช้ภายนอกได้พื้นที่ภายในจะเป็นอย่างนี้เลยครับคือมันจะมันจะกว้าง
อืม อืม ใช่ครับ
เราจะมาทำกิจกรรมภายในมานั่งเล่นมาอันนี้ได้ครับแต่ว่าถ้ามีห้องน้ำมันจะกินไป
ครับ
ค่อนข้างที่เยอะ
อืมใช่ถูกต้องเลยครับพี่
ครับ ครับแต่ว่าถ้าจะทำก็สามารถทำได้
ห้องน้ำกับเอ่ออ่างเนาะอ่างล้างมืออะไรพวกเนี้ยบางทีไม่จำเป็นจริงๆ
อ่าครับผม ครับผม ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆพอทำมาแล้วเนี่ยหลายๆคนนะ
ครับ
ที่ไปเห็นของคนอื่นมาแล้วอยากได้แต่พอมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยอืมกูอยากรื้อออกจริงๆเลย
ครับ ใช่ครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับ
ครับก็คือผมเอาประสบการณ์จริง
ครับ
มาบอกเล่ากับลูกค้าฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
ตรงตรงตรงตามหลักที่การใช้งานจริง
อือฮึ อืมใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วแล้วไอ้พวกอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยลูกค้าจะเลือกเลือกยี่ห้อนั่นเองอย่างอย่างแอร์อะไรพวกเนี้ยลูกค้าจะมีสิทธิ์เลือกไหมฮะ
อ่าตอนแรกลูกค้าเลือกอีกยี่ห้อหนึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นยี่ห้อนี้
อืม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 
ครับเพราะว่าเราเคยใช้งานประจำ
ครับ
อ่าทุกคันครับใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวครับแล้วก็ผลมันออกมาเป็นที่น่าพอใจ
ครับ อืมอืม ครับ
ครับก็เลยแต่ลูกค้าจริงๆอ่ะเน้นเลยจะเอาอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ผมก็เน้นเหมือนกันครับลูกค้าก็อยากให้ลูกค้าลองลองลองทดสอบดูครับผมผมมั่นใจว่าแอร์ยี่ห้อนี้เงียบประหยัดไฟใช้งานได้จริงเย็นจริง
ครับ อือฮะอือฮะ <chuckles> ครับ ครับ อื มแล้วมันเล็กด้วยเนาะมันเล็กด้วย
อ่าขนาดขนาดคอมเล็กตัวนี้ก็สำคัญครับเพราะเมื่อกี้ที่เราเห็น
อือฮึ อือฮึ ครับ
คอมมันเตี้ยเตียงก็จะเตี้ยไปด้วยครับตัวนี้ก็สำคัญครับเราปรับตามขนาดของอุปกรณ์ครับผมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ อืม อือฮึอืม พี่โตฮะสอบถามเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงไม้ไม้ตรงเนี้ยเป็นไม้อันเดียวกับอันนั้นที่ทำอันนั้นหรือเปล่า
อ่าตัวนี้เป็นไม้สนเลยครับลาย
อ๋ออ๋อนี่เป็นไม้สนเลยเหรอฮะ
ครับไม้สนใหม่
อ่าฮะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมแบบแบบแบบหลังคา
แต่ว่ามาทาสีเป็นเหมือนเหมือนหลังคาชิ้นเดียวกันเลยครับครับตัวนี้เป็นไม้ใหม่เป็นเส้นยาวเลยครับสองเมตรเก้าสิบเซน
อ๋อ อืม อืม โอ้อืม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 
ครับยาวเลยก็ได้ได้ไม้แต่ก่อนผมจะใช้ไม้พาเลทมือสองแต่หลังๆมันมีไม้ใหม่มาเราก็แนะนำไม้ใหม่ให้ลูกค้า
อืม อืม อื
ครับ
ม
ก็อยู่ที่งบประมาณของลูกค้าด้วยครับ
มันสวยอะมันมันด้านใช่ไหมพี่ไม่มันไม่
อ่าผมจะเน้นสีด้าน
สีด้านนะ
ผมไม่ค่อยชอบสีเงาเพราะผมดูแล้วมันจะดูโทนอบอุ่น
อืม อืม
ครับตัวนี้ก็สำคัญ
อืม
แต่ว่าถามว่าทำเงาได้ไหมทำได้ครับก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนประเภทของสีแค่นั้นก็ก็เงาแล้ว
อืมอืม อืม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 
ครับแต่ว่าผมมองดูด้านแล้วมันดู มันดูน่านอนครับมันดูไม่ร้อนครับก็อยู่ที่ลูกค้าครับว่าต้องการแบบไหน
อืมอืม ครับ
ครับ
โอ้
ตำแหน่งปลั๊กไฟคันนี้ก็มีให้ สี่ห้า จุดใช้งานได้เต็มที่เลยครับด้านหลัง
ปลั๊กไฟอ๋อตรงนี้ตรงนี้นะฮะ
ครับ ตรงตู้เสื้อผ้ามี
อืม
ทางขึ้นมีด้านหลังมีทำให้พร้อมครับให้ใช้งานจริงเลยเพราะเราอิงแบบที่เราใช้งานจริงครับติดตั้งให้ลูกค้า
อืมอืม อืม อืม หน้าต่างพี่พี่โตฮะ
ครับ
ตรงเนี้ย ตรงนี้นะหน้าหน้าต่างตรงเนี้ยเขาต้องไปติดม่านใช่ไหม
อ่าตอนนี้ครับผมลูกค้าต้องไปติดตั้งเอง
อ่าฮะ
ครับ
ก็แต่เปิดไม่ได้ใช่ไหมกระจกตรงนี้
เปิดไม่ได้ครับเพราะรถตู้รุ่นนี้จะ
กระจกฟิก
fix fix อยู่แล้วครับจะเปิดได้ฝั่งนี้
อ๋อ อ๋อ
จริงๆฝั่งหลังพี่นี่จะเปิดได้คันอื่นนะครับแต่คันนี้เขาไปทำมาใหม่ก็เปิดไม่ได้ก็เลยได้ตีปิดครับ
อ่าฮะเออเออเออ อ๋อ อืม อืม
ก็จะเปิดได้แค่ฝั่งเดียว
อืม
กับด้านหลัง
อืม ครับ
ครับ
รถคันนี้เป็นรถดีเซลป่ะพี่
อ่าเครื่องดีเซลครับ
เครื่องดีเซลเครื่องสามพันเนาะ
ครับ อ่าสามพัน
สามพันดีเซล
ค่อนข้างที่จะ
เกียร์ทับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ด้วย
เกียร์ออโต้ครับ ถือว่าตั้งแต่ผมทำมาสิบคันคันนี้ สวยที่สุดละครับเริ่มผมผมเริ่มมองดูลูกค้าเริ่มจะหารถที่ราคาสูงขึ้นคุณภาพดีขึ้น
อือฮะ อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้รถพี่โจ้ก็สวย
ครับ
ขับสวยรถพี่โจ้กับคันนี้สูสีกันเลย
เออนั่นนั่นของของพี่โจพี่โจปีหนึ่งห้า
ปีหนึ่งห้าครับผม
แล้วเกียร์ออโต้ด้วยนะ
อ่าเหมือนกันเลยครับเครื่องเดียวกันครับสภาพก็ไม่หนีกันเลยครับเกียร์ออโต้มาทางผมสี่คันก็โอเคครับ
อืมอืม อืม ครับ อืม
ก็อ่าเกียร์ระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ ธรรมดา
ครับ
ธรรมดานี่จะมีสองพันห้านะครับ
ครับ
แล้วก็ สามพัน
อืม
แล้วก็เกียร์ออโต้จะมีสามพัน
ครับ
ลูกค้าที่ยังไม่ได้ ซื้อรถ
ครับ
อยู่ที่งบประมาณเลยครับสามรุ่นนี้ขึ้นเขาได้หมดไม่ต้องกังวลครับ
ครับ อืม อืม ครับ
ไม่ต้องกังวลว่าสองพันห้าขึ้นเขาได้ไหมไหวไหม
อืม อืมอืม
เกียร์ออโต้สองพันห้า
อืม
ขึ้น
อืม
ไหวไหมทับเบิกไหวไหม
ครับอืมอืมอืม
ขึ้นได้ขึ้นได้ครับอยู่ที่
อืม
ประสบการณ์เรา
ครับ
ครับขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบขึ้นได้ครับขึ้นได้ลงได้ปกติครับได้ทั่วไทย
แต่แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสวแล้วก็เป็นผู้หญิงเนี่ยแนะนำให้เกียร์ออโต้นะ
ครับ อ่าผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าแนะนำลูกค้าโทรมาปรึกษาก็อยากได้เกียร์ออโต้ครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ผมนี้ก็คืออายุค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับเตรียมเตรียมตัวเกษียณ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาไปเที่ยวก่อนเกษียณเขาเขาต้องการ
อืมอืม ไปเจอรถติดติดหนักๆนี่ขี้แตกเลยนะ
ใช่ครับ เกียร์ออโต้
อืมอืม
แล้วก็ มีห้องน้ำ
อืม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 
ครับเราต้องเข้าใจลูกค้าด้วยในในจุดนี้บางคนโวยวายมีห้องน้ำใช้งานไม่ได้จริงทำให้รถแคบ
อ่าอ่าอ่าครับครับ อ่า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 
อยู่ที่ผู้ใช้งานครับ
ครับครับ
ตรงนี้เรา
อันนี้ใช่ครับ
เราไอ้นี่เขาไม่ได้ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ครับเราเราต้องถามว่า ไปกี่คนเน้นใช้อะไรประโยชน์ภายในรถ
อืม อืม อืม
แล้วทำให้ครอบคลุมที่เขาใช้งานแค่นั้นครับ
อืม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 
ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่
ใช่ครับอันนี้ติกันไม่ได้จริงๆเขาชอบแบบไหนก็ก็แล้วแต่เขา
ครับ ครับแบบนั้นเลย ครับ ครับผมใช่ครับโทนสีก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกมาแต่ว่าถ้าเลือกขาวผมก็เอาเป็นขาวอย่างนี้เป็นเป็นสีอุตสาหกรรมนะครับขาวอุตสาหกรรม
อืมอืม ครับ อืม ครับ ครับ
สีเดียวเลย
ครับ
ครับสีแบบนี้เลยเป็นของ
อื
ที โอ เอเหมือนกันตีไปเลยครับสามสิบวัน
ม สามสิบวัน
ครับถ้ามีห้องน้ำก็สี่สิบห้าวัน
อ๋ออืมอืม
โดยประมาณ ครับ แล้วก็อยู่ที่จังหวะคาบเกี่ยวของงานด้วย
ครับ
ครับ แต่พยายามทำให้จบตามเวลา
อืม อืมอืม
ครับ เหมือนช่วงนี้ก็ฤดูท่องเที่ยว
ครับ
ลูกค้าก็ต้องการรถด่วนแต่ว่าอ่าทำตามคิวครับก็ทำทำไปเรื่อยๆครับผมครับ
อือ อ่าฮะ เร่งก็ไม่ได้เนาะ
อ่างานงานงานฝีมือเร่งไม่ได้ครับผมผม
ใช่ครับลูกค้าเขาเข้าใจนะบางคนเขาอยากได้ใจจะขาดแต่ไม่กล้าเร่งช่างเพราะว่ากลัวงานมันออกมาจะลวกๆอือฮึ
ครับ อ่ามีมีเร่งครับแต่ผมเร่งให้ไม่ได้ก็คือได้ตามระยะเวลาที่ช่างทำครับ
อ่า ครับอืม
แล้วก็ตามแบบ
ครับ
ถ้าลูกค้าทำตามแบบ
ครับ
ไม่เปลี่ยนแบบก็ได้ตามเวลา
อื
ครับเพราะเวลามันค่อนข้างที่จะ
ม
ฟิกไว้ครับ
อืม